บ้านหลัง2 ทุ่มฉันจะหักขาแก เมื่อใช้สถานะของเจียนฮวน ก็ต้องเคารพกฎของตระกูลเจียน ความบริสุทธิ์ซื่อสัตย์สำคัญกว่าชีวิต
มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะจะช่วยพี่ชายฉันก็ไม่มาฟังเรื่องคุณสมบัติสตรีบ้าบอนี่หรอก พ่อคะ พ่อ แม่
เธอไปอยู่เมืองอื่นแล้วเปลี่ยนชื่อซะ ต่อให้ไม่มีพวกเราแล้ว เธอก็ต้องอยู่ต่อไป
พวกเขาคือใครคะ พี่ ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย
หน้าแบบนี้เหมือนกับกวนเอ๋อไม่ผิดเลย เธอชื่อซือเย่ใช่ไหม จากวันนี้ไป เธอก็คือเจียนฮวน เธอมาแทนที่ลูกสาวฉัน เป็นคุณหนูสี่ตระกูลเจียน แต่งเข้าตระกูลโหล ฉันจะช่วยพี่ชายของเธอ คืนวันพรุ่งนี้คืองานมั่นของเธอกับโหลจิงหยางเธอจะต้องเอาความบริสุทธิ์ถวายให้สามีเธอเช้าวันมะรืนนี้ฉันจะให้หลี่หมัวไปตรวจถ้าเธอยังบริสุทธิ์อยู่ พี่ชายที่เป็นเจ้าชายนิทราก็ได้ไปดีแน่
ค่ะ คุณแม่ ในเมื่อสวมรอยเจียนฮวน ฉันควรรับชะตากรรมของเจียนฮวน แต่งงานกับโหลจิงหยาง และเข้าหอกับเขา เป็นความรับผิดชอบของฉัน
จัง
เสียงนี้ไม่ใช่โหลจิงหยางแต่กลับเหมือนพี่รองต่ำช้าของโหลจิงหยาง โหลเซียว คุณชายรองคุณอยู่นี่ได้ยังไง
ฉันมีธุระนิดหน่อยอยากคุยกับโหลจิงหยาง นึกว่างานมั่นทั้งทีเจ้าเด็กนี่จะอยู่บ้านคิดไม่ถึง อ๋อ ขอโทษนะ ฉันนึกว่าเป็นวิธีต้อนรับของเธอ
คุณ
ไม่งั้นก็สวมเสื้อผ้าก่อนคุย น้องสะใภ้
อดทนเอาไว้ นี่คือหมาบ้าโหลเซียวที่คนกลัวกัน ตอน6 ขวบลงมือฆ่ากระต่ายของตัวเองตอน10 ขวบหัวเราะเยาะในงานศพพ่อแม่ตัวเองอายุ15ประลองต่อสู้ก็ทำพี่ใหญ่พิการด่าไม่ได้ด่าไม่ได้ คุณชายรองคะวันนี้ฉันเมาไปหน่อยอะ ยังไงก็ขอให้คุณชายรองถือว่าเรื่องวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นไว้จิงหยางกลับมาแล้วฉันจะบอกเขาให้ว่าคุณมีธุระมาหาเขา
เธอใส่ใจน้องชายฉันน่าดูเลยนะ น่าเสียดาย ตอนนี้เขาต้องมั่วอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแน่ๆไม่สนใจความเป็นความตายของเธอ
คุณชายรองตระกูลเจียนสอนเรามาตั้งแต่เด็กๆผู้ชายคือท้องฟ้าถ้าไปสนุกข้างนอกก็เป็นเรื่องปกติ ขอแค่เขายอมกลับบ้านก็พอ
ใจกว้างจริงนะ ก็ได้ สวมเสื้อคลุมให้เรียบร้อย ฉันจะพาเธอไปดู ฉากวาบวิว
พี่จิงหยางขอโทษนะรู้อยู่ว่าคืนนี้คือคืนมั่นของพี่กับคุณหนูเจียนเจ้าก็ยังเรียกพี่มาอีก
ผู้หญิงตระกูลเจนคนนั้นก็แค่ไม้ประดับนะ ไว้เจนฮวนทำเด็กหลอดแก้วคลอดลูกออกมาแล้ว ก็ไม่มีใครขัดขวางเราได้อีก
บ้าจริง
รบกวนคุณชายรองโหลคืนนี้พอแค่นี้แล้วกัน
เสียใจเหรอ
ฉันเปล่านะ แม่บอกแล้วผู้หญิงตระกูลเจียนต้องรู้มารยาท ฉันคือคู่หมั้นของจิงหยาง ก็ควรใจกว้าง ผู้ชายโสโครกมีอะไรให้เสียใจ ก็แค่
เช้าวันมะรืนนี้ฉันจะให้หลี่หมัวไปตรวจถ้าเธอยังบริสุทธิ์อยู่ พี่เธอที่เป็นเจ้าชายนิทราก็ควรไปตายได้แล้ว
เขาว่ากันว่าผู้หญิงตระกูลเจียนเกิดมาก็มีทักษะดูแลผู้ชาย ไม่ใช่เรื่องโกหกจริงๆเธอว่าถ้าหลังจากนี้โหลจิงหยางเล่นสนุกกับผู้หญิงคนอื่นตอนหน้าเธออีก เธอจะยังยืนมองอยู่ข้างๆปรบมือชื่นชมอีกไหม
กุลสตรีซื่อสัตย์ไร้สาระพวกนั้น ความปลอดภัยของพี่สำคัญกว่ามาก คุณชายรองโหล คืนนี้ นอนกับฉันสักคืนได้ไหม
คิดจะใช้ฉันแก้แค้นโหลจิงหยางเหรอ
ว่ากันว่านิสัยคุณไม่ค่อยปกติชอบแหกกฎเป็นที่สุด หรือว่าคุณไม่อยากทำลายกฎอันเคร่งครัดนี้ด้วยมือตัวเองงั้นเหรอ
<laughs> เธอคงไม่เคยได้ยินสินะ ว่าฉันยังเป็นหมาบ้าโหดเหี้ยมไร้จิตใจ ที่ต่อให้กัดจนตายก็จะไม่ปล่อยด้วยนะ
ฉันไม่กลัว
น้องสะใภ้ เธอรู้ผลของการยั่วโมโหใช่ไหม
ผลแบบไหนฉันก็จะรับไว้ทั้งหมด คุณชายรอง คืนนี้รบกวนคุณด้วยนะ
เธอนี่รู้ใจดีจริงๆ
อย่าทำที่นี่
เธอไม่มีสิทธิ์เลือก
เธออยู่ไหนนะอยู่กับใครให้เวลาเธอ20 นาทีใส่หัวกลับมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะบอกตระกูลเจียน
ตั้งใจหน่อยสิ ไม่งั้น ฉันจะไม่เกรงใจและวิดีโอคอลหาคู่หมั้นของเธอนะ สายที่ไม่ได้รับ9สาย ดูท่าทางน้องชายฉันจะแคร์เธอน่าดู ขนาดนี้แล้วนะ ยังจะไปหาเขาอีกเหรอ
ฉันขอยืมเสื้อคลุมคุณได้ไหม
ฉันให้เสื้อคลุมเธอตั้งนานแล้ว
คุณ
เธอว่า ถ้าโหลจิงหยางเจอเสื้อคลุมของชายคนอื่นที่บ้าน จะเป็นยังไงเหรอ ไม่ต้องขอบคุณนะที่รัก สุขสันต์วันมั่นหมาย
ยังบ้าเธอคิดว่าฉันตายไปแล้วหรือไงสูตรตัวนี้เป็นของใคร
พี่เจียนฮวนฉันก็แค่ให้พี่จิงหยางมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเฉยๆพี่หักหลังพี่จิงหยางแล้วพาชายอื่นเข้ามาในบ้านได้ยังไง
พี่ชายยังต้องการความช่วยเหลือจากตระกูลเจียนยังมีเรื่องกับหญิงร้ายชายเลวคู่นี้ไม่ได้ กฎของตระกูลเจียนเคร่งครัดจิงหยางก็เป็นสามีในอนาคตของฉัน ฉันจะแอบไปหาคนอื่นลับหลังเขาได้ยังไง อีกอย่างฉันก็แค่พักที่นี่หนึ่งคืนในวันมั่นหมายเท่านั้นเสื้อคลุมนี้ อาจจะเป็นของเพื่อนจิงหยางก็ได้มั้ง
จริงเหรอ
แน่นอนสิคะ
ดูเหมือนฉันจะมาผิดเวลาสินะ
พี่รอง
เขามาได้ยังไงเขาคงไม่ได้จะเอาเรื่องเมื่อกี้บอกโหลจิงหยางหรอกนะ ถ้าตระกูลเจียนรู้เข้าฉันกับพี่ชายได้ตายแน่ๆ
ฉันได้ยินมาว่านายออกไปสร้างปัญหามาโดยใช้ชื่อฉัน ตอนนี้คนตระกูลหลัวไปหาฉันที่บริษัทแล้ว
พี่รอง ผม
ฉันรู้ ฉันไม่ใช่คนดีมีเมตตา อีกอย่างนะ นายก็เป็นแค่ลูกบุญธรรมคนหนึ่งของตระกูลโหล ฉันจะให้เวลานายแค่วันเดียว ถ้านายคลี่คลายไม่ได้ ผลจะเป็นยังไงนายรู้ดี นายคงไม่อยากเป็นเหมือนพี่ชายนาย ที่ครึ่งชีวิตที่เหลือ ต้องนั่งรถเข็นหรอกนะ
ครับพี่รองผมจะรีบไปเคลียร์นะครับผมไปส่งพี่นะพี่รอง
ดึกมากแล้ว ฉันก็ขอตัวกลับก่อน
จริงด้วย คืนนี้คือคืนมั่นหมายของพวกเธอสินะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะ ฉันในฐานะที่เป็นพี่ชาย กลับมารบกวนพวกเธอ ข้ามคืนด้วยกัน
จิงหยางทำไมฉันรู้สึกว่าไซส์ของเสื้อสูทตัวนั้นแล้วก็รุ่นเหมือนของคุณชายรองโหลเลยล่ะ
จะไปได้ยังไง เขาจะไปกล้า ยั่วโหลเซียวได้ไง อาจจะเป็นของเพื่อนคนไหนสักคนจริงๆก็ได้มั้ง ฉันจะเข้าห้องน้ำก่อน
นี่ชอบมาพากลแฮะ ฮัลโหล พวกเธอจับตาดูเจียนหัวให้ฉันหน่อย รีบสืบให้รู้โดยไวเลยว่าเสื้อสูทตัวนั้นเป็นของผู้ชายคนไหนกันแน่
ภารกิจของคุณนายเจียนสำเร็จแล้ว แต่ว่า
รู้ไหมว่าผลของการยั่วโมโหฉันคืออะไร
ทำไมรู้สึกเหมือนไปสร้างปัญหาใหญ่เอาไว้เลยล่ะ
มานี่
แต่นี่คิดจะหาเรื่องอะไรอีกเนี่ย คุณชายรอง ขอบคุณเสื้อสูทมากนะคะแต่ฉันมีเรื่องอยากขอร้องสักหน่อยคราวหน้าเวลาเจอฉันช่วยแกล้งทำเป็นไม่รู้จักได้มาก
ใช้งานเสร็จก็คิดจะหนีเหรอ
ไม่งั้นจะให้ฉันรับผิดชอบคุณหรือไง ที่ไหนกันล่ะคะ ฉัน คืนนี้ขอบคุณคุณชายรองมาก
ฉันพอใจเธอพอสมควรเลย ไปอยู่ที่บ้านฉัน หลังจากนี้ก็ย้ายไปอยู่ซะ
คุณชายรอง ฉันคือคู่หมั้นของโหลจิงหยางนะคะ ถ้าตระกูลเจียนรู้เข้าจะโดนตีตายแน่
<laughs> แล้วจะทำไม เธออย่าลืมล่ะ ว่าเธอเข้ามาหาเรื่องฉันก่อน น้องสะใภ้ถ้าเธอไม่เต็มใจก็ได้ แต่ว่า
คุณพูดถูก เรื่องที่ตัวเองทำก็ต้องรับผลที่ตามมา คุณชายรอง คืนนี้จะไปที่บ้านของคุณ แต่ว่าไม่สามารถอยู่บ้านของคุณนานๆได้จริงๆนะ ฉันจะกลับไปกับคุณ จะเชื่อฟังทุกอย่าง โอเคไหม
ก็ได้ น้องสะใภ้ฉันนี่รู้สึกสนใจในตัวเธอขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆ
ขอบคุณมากนะคะ ฉันเองก็สนใจในตัวเองมากเหมือนกัน ไปเถอะ
เห็นฉันเป็นคนขับรถจริงๆเหรอ
เปล่านะคะ ฉันจะไปกล้าได้ยังไง เมื่อกี้คุณพูดเองนี่คะ เรากลับบ้านกันเถอะ
บ้านเหรอ
ไม่รู้พรุ่งนี้เช้าจะหลอกคุณนายได้ไหม พี่ชายยังอยู่ในเงื้อมมือตระกูลเจียน ฉันจะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด ว่ากันว่าโหลเซียวเป็นหมาบ้า แต่คืนนี้ดูมีเหตุผลน่าดู น่าจะช่วยเก็บความลับให้ฉันละมั้ง
ครั้งต่อไปอีก ฉันรับรองเลยว่าทั้งชีวิตนี้ของเธอ ไม่มีทางได้เจอพี่ชายเธออีกแน่
นึกผิดแล้วค่ะ
เธอคุกเข่ารับโทษอยู่ที่นี่ครึ่งวันแล้วกัน พรุ่งนี้เป็นงานเลี้ยงประจำตระกูลของตระกูลโหลทำโทษเสร็จก็รีบกลับไปเตรียมตัวซะ
ค่ะ คุณแม่ ไว้ฉันช่วยพี่ชายออกมาได้ ฉันจะแก้แค้น ฉันจะทำลายตระกูลเจียนทิ้งซะ
เจ้าปีศาจโหลเซียวล่ะ
ได้ยินมาว่าโหลเซียวไม่ถูกกับคนในตระกูลโหล ทุกครั้งที่ถึงงานเลี้ยงประจำตระกูลก็จะไม่มา คืนนี้ก็น่าจะเหมือนกันมั้ง
ไง คุณปู่ ไม่เคยได้ยินหรือไง นินทาคนอื่นลับหลังชีวิตจะสั้นนะ เธอว่าใช่ไหมล่ะ น้องสะใภ้ เธอว่าใช่ไหมล่ะน้องสะใภ้
เขาคิดจะทำอะไรนะไม่ได้รับปากว่าจะเก็บเป็นความลับแล้วหรือไง
คู่หมั้นของจิงหยางแกก็รู้จักเหรอ
ไม่ใช่แค่รู้จักนะน้องสะใภ้คืนนั้น เราก็เพิ่งเจอหน้ากันไม่ใช่เหรอ
คืนนั้นเหรอ นี่เธอน่ะแอบไปเจอกับพี่รองของฉัน ลับหลังงั้นเหรอ
เปล่าค่ะ พี่รองน่าจะจำผิดแล้วล่ะค่ะ
งั้นเหรอ แต่ฉันจำคืนนั้นได้ ขึ้นใจเลยนะ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ก็คือคืนมั่นหมายของฉันกับจิงหยางค่ะ ที่พี่รองเขาแวะมาหาพวกเรา
งั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ คุณปู่คิดว่าผู้หญิงตระกูลเจียนที่เห็นความบริสุทธิ์สำคัญกว่าชีวิต จะแอบไปเจอผู้ชายอื่นที่ไม่ใช่สามีหรือไงครับ
ปีศาจแกฟังดูสิแกพูดจาแบบไหนออกมาแต่ไหนแต่ไรแกก็ไม่ชอบออกงานประจำตระกูลแบบนี้อยู่แล้วทำไมวันนี้แกถึงมาได้ล่ะ ไม่ใช่ว่ามาเพื่อที่ดินที่ตรงหลินผืนนั้นหรอกนะใหญ่ขนาดนั้นแกจะใช้หมดเหรอฮะ
ปู่ครับ ปู่เองก็ใช่ว่าไม่รู้จักผมนี่ความสามารถในการจัดการของผมยอดเยี่ยมมาตลอด ที่ดินผืนนั้นน่ะ ผมจะต้องเอามาให้ได้ จริงด้วยวันนี้ผมจัดการคนที่หักหลังผมมาเขาถูกสั่งให้มาคอยตามผมที่บริษัทช่วยไม่ได้ผมเลยทำได้แค่ฆ่าหมาที่มันไม่เชื่องทิ้งซะแต่ว่ากันว่าจะตีหมาก็ต้องถามเจ้าของมันก่อนคนที่ไร้ค่าขนาดนี้ถ้าผมจับตัวได้รับรองเลยว่าผมจะหักขามันซะ พี่ว่าใช่ไหมล่ะ พี่ใหญ่
ฮะ นี่นายกำลังสงสัยในตัวฉัน งั้นเหรอ
ผมว่านะทุกคนที่นี่ก็ทำเรื่องสกปรกมาไม่น้อยกันทั้งนั้นเลิกทำท่าน่าสังเวชให้ผมเห็นสักทีเถอะ น่าขันเกิน ไม่เหมือนกับ น้องสะใภ้ของผมเลย
เขาคิดจะทำอะไรอีกนะ
เป็นเด็กดี เชื่อฟัง เหมือนกระต่ายที่เลี้ยงเอาไว้เมื่อสมัย6 ขวบเลย เอาละ ที่แท้ ไม่ว่าจะมาสักกี่ครั้งก็ไม่ชินกับท่าทางเสแสร้งแกล้งทำของทุกคนเลยจริงๆพวกนายค่อยๆกินกันไปแล้วกันฉันจะไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่อยู่ร่วมกินด้วยแล้วนะ อ๋อจริงด้วย โดยเฉพาะพี่ใหญ่กินเยอะๆหน่อยนะนั่งรถเข็นมาแบบนี้น่าจะไม่สะดวกสิท่า
ไม่สิโลเซียวโลเซียวแกทำให้ฉันต้องพิการชั่วชีวิตทำได้แค่ต้องใช้ชีวิตบนรถเข็นตอนนี้ยังจะไล่ฉันออกไปจากความสนใจของบริษัทอีกคืนนี้ก็คือวันตายของแก
รับปากแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะช่วยเก็บความลับให้ เมื่อกี้นี้หมายความว่าไง
ฉันแย่เธอเล่นก็เท่านั้นเอง น้องสะใภ้ เธอคงไม่ได้คิดจริงๆว่า ฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆแบบนี้หรอกใช่ไหม
คุณ
ตอนนี้ในที่สุดเธอก็รู้จักกลัวฉันแล้วสินะแต่นับจากวันนี้ไป เธอก็ทำได้แค่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในความหวาดกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผย จนกระทั่งฉัน จะเล่นจนเบื่อ
คุณมันได้อย่างไร
ใช่ไง ฉันยอมรับเธอน่าจะเคยได้ยินนะว่าแต่ก่อนฉันเคยบีบคอกระต่ายที่ฉันเคยเลี้ยงจนตาย ตอนนั้น มันน่าจะทนอยู่ได้ประมาณ5 วินาที
อาเย่ ต้องใช้ชีวิตให้ดีๆนะ
พี่คะ เมื่อไหร่พี่ถึงจะฟื้นขึ้นมาสักที ฉันจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆนะ อันตรายมากจริงๆ บ้านตระกูลเจียนไม่ใช่ที่ที่คนจะอยู่ได้เลย
นานๆทีคุณชายทั้งหลายจะพักที่คฤหาสน์รับรองคุณนายห้านี่คือห้องคุณชายห้าฝั่งตรงข้ามคือห้องคุณชายสองที่นี่คนน้อยกลางคืนไม่ค่อยมีไฟรีบพักผ่อนนะคะเชิญค่ะ
โอเค ต้องรีบจัดการแผลที่หลังก่อนจะเป็นหนองแล้ว
อย่าร้อง ฉันจะบอกเธอให้นะต่อให้ฉันได้รับบาดเจ็บฉันก็ฆ่าเธอได้อยู่ดี
มันไปไหนแล้วเนี่ย เห็นหนีไปทางนี้เราจะแท้บ้าจริงรีบไปตามหาเดี๋ยวนี้
ตายอยู่ที่นี่ก็จะไม่มีใครรู้เรื่องในคืนนั้นอีก
ที่แท้เธอก็อยากให้ฉันตายสินะ ฉันจะบอกเธอให้นะวันนี้ต่อให้ฉันตายไปแล้ว ฉันก็จะไม่มีทาง
บาดเจ็บและยังจะพูดมากอีก
ก่อนหน้านี้ฉันพูดไปแบบนั้นแล้วนะ เธอยังจะไม่กลัวฉันอีกเหรอ
กลัวสิ กลัวจะตายอยู่แล้ว แต่ก่อนฉันเคยเห็นคนตายต่อหน้าฉันมาก่อน ไม่อยากเจอเป็นครั้งที่สองแล้ว เจ็บไหม
แผลเล็กๆแค่นี้เองฉันจะไปเจ็บ
เออ
เธอจะร้องทำไมเนี่ย
ช่วยร้องแทนคนปากแข็งไง
อาเซียว เป็นเพราะแม่ไม่ดีเอง แม่เป็นคนผิดเองอาเซียวขอโทษนะ
แกมาเหรอแม่ก็ตีแกเหมือนกันเหรอ ใช้เจ้านี่เหรอ ถอดเสื้อให้ปู่ดูหน่อยสิ